กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆ ริมทุ่งนา มีเด็กสาวคนหนึ่ง ชื่อสายใจ สายใจเกิดมาในครอบครัวที่เรียบง่าย แต่โชคร้ายที่แม่ของเธอเสียชีวิตตั้งแต่ยังเล็ก ส่วนพ่อก็ต้องไปทำงานไกลถึงเมืองใหญ่ จึงไม่ค่อยมีเวลามาดูแล เด็กสาวน้อยจึงเติบโตขึ้นมาในบ้านหลังเล็กๆ กับยายของเธอเพียงสองคน ยายของสายใจเป็นคนใจดีมากๆ เธอรักหลานเหมือนดวงใจ และพร้อมจะให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่สายใจต้องการ สายใจอยากกินอะไร ยายก็จัดให้ อยากได้ของเล่นใหม่ ยายก็พาไปซื้อ อยากไปเล่นที่ลานนาไหน ยายก็ไม่เคยห้าม เด็กสาวค่อยๆเติบโตมากับความรักและการตามใจของยาย จนบางครั้งเธอไม่รู้เลยว่าความตามใจนั้น อาจทำให้เธอไม่รู้จักการแบ่งปันหรือความถูกต้อง เวลาที่สายใจหัวเราะ เล่นสนุก หรือวิ่งไล่จับผีเสื้อในทุ่งนา ยายก็มักนั่งมองด้วยรอยยิ้ม หลานเอ๋ย ยายยินดีให้หลานมีความสุขนะ ยายมักพูดแบบนั้นเสมอ ทำให้สายใจรู้สึกว่า เธอสามารถทำอะไรก็ได้ ไม่มีใครห้าม แต่ด้วยความที่ได้รับการตามใจมามากเกินไป สายใจก็เริ่มช่างพูด ช่างถาม และช่างสังเกตเรื่องราวรอบตัวมาก เมื่อเธอโตขึ้น เริ่มเข้าโรงเรียน เด็กสาวคนนี้ไม่เพียงแต่สนใจตัวเองเท่านั้น แต่ยังชอบเล่าเรื่องต่างๆที่เห็นจากบ้านเพื่อนบ้านให้คนอื่นฟัง บางครั้งเรื่องเล็กๆ กลับถูกสายใจบอกเล่าอย่างตื่นเต้น จนเพื่อนๆฟังแล้วหัวเราะหรือสงสัยตาม ยายเห็นหลานพูดเก่ง ก็ยิ่งชื่นชมและคิดว่า หลานเราพูดเก่งจัง จะได้เป็นที่รักของทุกคน แต่หารู้ไม่ว่าคำพูดเหล่านั้น บางครั้งเริ่มเปลี่ยนเป็นการใส่สีเติมเรื่องราว ทำให้สิ่งที่สายใจพูดไม่ตรงกับความเป็นจริง สายใจเองก็ยังไม่ทันได้คิดอะไร เพราะสำหรับเธอแล้ว การเล่าเรื่องสนุกสนุกเป็นสิ่งที่ทำให้หัวใจเธอมีความสุข และนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของสายใจ เด็กสาวช่างยุ ที่ยังไม่รู้ว่าความสนุกจากการพูดเรื่องราวต่างๆ จะกลายเป็นสิ่งที่ทำให้เธอและคนรอบข้าง เจอเรื่องยุ่งยากในอนาคต
วันหนึ่ง สายใจตื่นเช้ามาพร้อมกับความคิดสนุกสนุกในหัว เธอคิดว่าวันนี้จะไปเยี่ยมป้าแสงเพื่อนบ้านของเธอ ซึ่งเป็นคนใจดีและทำขนมเก่งมาก สายใจเดินไปตามทางเล็กๆ ริมทุ่งนา ลมเย็นๆพัดปลิวมาเบาๆ ทำให้เธอหัวเราะเบาๆ กับความสนุกในใจ เมื่อไปถึงบ้านป้าแสง สายใจก็เห็นป้าแสงกำลังนวดแป้งทำขนมขายอยู่ ขนมของป้าแสงวางเรียงรายบนโต๊ะอย่างสวยงาม มีขนมปังกรอบ ขนมถ้วย ขนมใส่ไส้ และขนมอื่นๆอีกมากมาย สายใจมองแล้วเกิดความคิดที่แปลกๆขึ้นในใจ ทำไมป้าแสงมีขนมเยอะแยะจังนะ แล้วฉันไม่ได้ทำขนมเองสักก้อนเลย สายใจจึงรีบไปหากลุ่มเพื่อนที่เล่นอยู่ใกล้ๆ เธอกระซิบเบาๆ แต่เต็มไปด้วยสีหน้าเอาเรื่อง เฮ้ เด็กๆ รู้ไหม ขนมของป้าแสงใส่น้ำตาลเยอะมากๆเลยนะ กินแล้วฟันผุแน่ๆ เพื่อนๆฟังแล้วก็หัวเราะเบาๆบ้าง บางคนก็ทำหน้าเหมือนตกใจ จริงหรอ ขนมป้าแสงฟันผุจริงหรอ สายใจพยักหน้าใหญ่ แล้วพูดต่อด้วยน้ำเสียงมั่นใจ เห็นด้วยตาตัวเองเลยนะ เด็กๆ ระวังไว้เลยนะ เดี๋ยวฟันผุเหมือนกัน ข่าวลือเล็กๆนี้เริ่มแพร่ไปอย่างรวดเร็ว ชาวบ้านที่มาซื้อขนมที่ร้านป้าแสง เริ่มทำหน้าตกใจ บางคนหยุดซื้อ บางคนก็พยักหน้าแล้วเดินจากไป ป้าแสงเห็นเหตุการณ์นี้ก็เริ่มใจหาย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทำไมวันนี้คนมาซื้อขนมของฉันน้อยจัง เธอถามเพื่อนบ้าน แต่ก็ไม่มีใครตอบตรงๆ ส่วนสายใจเองก็ยืนมองอยู่มุมหนึ่ง แอบยิ้มดีใจเล็กๆ เธอคิดว่าการพูดแบบนี้ทำให้ทุกคนสนใจฟังเธอ และเธอรู้สึกว่าตัวเองมีอิทธิพลต่อคนอื่น ยายเห็นสายใจยืนหัวเราะแอบอยู่มุมบ้าน หลานเอ๋ย ยายว่าอย่าเอาเรื่องแบบนี้ไปพูดนะลูก ยายเตือนด้วยเสียงอ่อนโยน แต่สายใจก็ทำเฉย ยายก็ไม่เข้าใจหรอกยาย ข้าแค่พูดเรื่องสนุกสนุกเอง และนี่เองเป็นครั้งแรกที่สายใจเริ่มสนุกกับการพูดเรื่องนู่นนี่ โดยไม่สนใจความจริง เรื่องราวจากคำพูดของเธอเริ่มสร้างความยุ่งยากเล็กๆให้คนรอบข้าง แต่สายใจยังไม่รู้ตัวเลยว่า ข่าวลือเพียงเล็กๆที่เธอพูดออกไป จะกลายเป็นสิ่งที่ทำให้ป้าแสงเสียใจ และทำให้ชาวบ้านเริ่มไม่ไว้ใจสายใจในอนาคต
หลังจากเหตุการณ์เรื่องขนมของป้าแสง สายใจก็เริ่มรู้สึกสนุกกับการพูดเรื่องราวรอบตัวมากขึ้น วันหนึ่ง เธอเดินผ่านบ้านลุงเพียร ซึ่งเป็นบ้านขนาดกลางของหมู่บ้าน ลุงเพียรเป็นคนอารมณ์ดี ชอบคุยกับเพื่อนบ้าน และมักช่วยเหลือคนอื่นอยู่เสมอ แต่วันนั้น สายใจเห็นลุงเพียรกำลังคุยกับผู้หญิงคนหนึ่งข้างบ้าน เสียงดัง เด็กสาวคิดในใจทันทีว่า อืม ลุงเพียรคุยกับผู้หญิงคนนั้นนานจัง และทำไมลุงหัวเราะขนาดนี้นะ สายใจรู้สึกตื่นเต้น ถ้าอยากเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้เพื่อนบ้านฟังทันที เธอรีบวิ่งไปหากลุ่มเพื่อนๆที่เล่นอยู่ใกล้ๆ แล้วพูดเสียงกระซิบ เฮ้ เด็กๆ รู้ไหม ลุงเพียรไม่ซื่อสัตย์กับป้าอ่อนแน่ๆ เห็นเขายืนคุยกับผู้หญิงอยู่ตั้งนาน หัวเราะกันใหญ่เลย เพื่อนๆฟังแล้วตกใจ และเริ่มพูดต่อๆกันไป ไม่ช้า ข่าวลือก็แพร่ไปถึงหูป้าอมรภรรยาของลุงเพียร ป้าอ่อนโมโหมาก เดินไปที่บ้านลุงเพียรด้วยน้ำตาคลอ เพียร นายกำลังทำอะไรอยู่ ทำไมไปคุยกับผู้หญิงอื่นอย่างนี้ ลุงเพียรงงมาก เขาพยายามอธิบายเสียงดัง อ๋อ ป้าอ่อน เราแค่คุยเรื่องงานทำนา เรื่องผลผลิตข้าวกับเพื่อนบ้านเฉยๆ ไม่ได้มีอะไรเลย แต่ป้าอ่อนไม่ฟัง เธอโกรธจนลืมตัว ชาวบ้านที่เดินผ่านมา มองและพากันสงสัย เกิดอะไรขึ้นน่ะ บ้านลุงเพียรทะเลาะกันหรอ สายใจยืนอยู่มุมหนึ่ง มองการทะเลาะกันด้วยสีหน้าแอบตื่นเต้น เธอคิดว่าเรื่องนี้สนุกดี แต่ยายของสายใจที่เดินผ่านมาเห็นเหตุการณ์ ก็รีบมาหา สายใจ ทำไมหลานถึงพูดเรื่องแบบนี้กับเพื่อนบ้าน สายใจเริ่มรู้สึกผิดเล็กน้อย แต่ก็ยังพยายามอธิบาย ยาย หนูแค่เห็นลุงเพียรคุยกับผู้หญิง แล้วหัวเราะเยอะๆ เลยคิดว่าน่าจะไม่ดี ยายส่ายหน้า หลานเอ๋ย บางครั้งตาของเราเห็นเพียงครึ่งเดียว แต่ปากเราพูดไปเต็มร้อย การพูดโดยไม่รู้จริง ทำให้คนอื่นเดือดร้อน และครอบครัวแตกแยกได้นะลูก ลุงเพียรพยายามสงบสติอารมณ์ แต่ป้าอ่อนยังโกรธอยู่ โชคดีที่เพื่อนบ้านคนอื่นๆช่วยกันอธิบายเรื่องจริง ทำให้ป้าอ่อนเริ่มเข้าใจว่า ไม่ได้มีเรื่องอย่างที่สายใจพูด แต่เหตุการณ์นี้ก็สอนสายใจอย่างแรงว่า แม้จะเห็นเพียงครึ่งเดียวของเรื่องราว แต่การเล่าต่อแบบไม่คิด อาจทำให้คนอื่นเสียใจและบ้านแตกแยกได้ สายใจเริ่มรู้สึกสับสนในใจ หนู ไม่คิดว่ามันจะรุนแรงขนาดนี้เลย ยายกอดหลานแน่น ยายหวังว่าหลานจะจำบทเรียนนี้ไว้ หลานต้องเรียนรู้ว่าคำพูดมีพลังมากกว่าที่คิดนะลูก ตั้งแต่วันนั้น สายใจเริ่มตระหนักว่า การพูดเรื่องคนอื่นโดยไม่รู้ความจริง สามารถสร้างความทุกข์ให้คนรอบข้างได้
หลังจากเหตุการณ์บ้านลุงเพียร สายใจก็ยังคงสนุกกับการสังเกตเรื่องราวรอบตัวอยู่เสมอ วันหนึ่ง เป็นวันงานวัดประจำหมู่บ้าน ผู้คนจากหลายบ้านมาออกบูธขายอาหาร ขนม และของใช้มากมาย สายใจเดินถือตะกร้าใบเล็กๆไปเรื่อยๆ เพื่อชมงาน และพูดคุยกับเพื่อนๆ ระหว่างทาง เธอเห็นยายตุ่มข้างบ้านกำลังช่วยจัดผลไม้ที่วางขายอยู่ที่บูธวัด สายใจมองอย่างสนใจ แล้วเกิดความคิดขึ้นในใจ ฮึม เห็นยายตุ่มยกผลไม้บ่อยๆ น่าจะเป็นคนเอาผลไม้นั้นไปจากที่วัดแน่ๆ เด็กสาวรีบวิ่งไปหากลุ่มเพื่อน และกระซิบเสียงดังพอให้ฟัง เฮ้เด็กๆ ยายตุ่มแอบเอาผลไม้จากวัดไปนะ เห็นกับตาตัวเองเลย เพื่อนๆหลายคนตกใจ แล้วเริ่มมองไปที่ยายตุ่ม ข่าวลือนี้แพร่ไปอย่างรวดเร็ว แต่คราวนี้ยายตุ่มเดินผ่านมาได้ยินเองเต็มสองหู เธออ้าปากค้างแล้วพูดเสียงดัง ไม่จริง ฉันไม่เคยเอาผลไม้ใครไป ชาวบ้านหลายคนหยุดชะงัก แล้วหันมามองสายใจ สายใจ นี่ลูกพูดจริงหรือเปล่า สายใจเริ่มอ้ำอึ้ง แต่ก็ยังพยายามยืนยัน หนูเห็นเองนะยายตุ่ม ทันใดนั้น เด็กชายกลุ่มหนึ่งซึ่งแอบเล่นอยู่ข้างบูธเดินเข้ามาพร้อมกับถือผลไม้ที่หายไป นี่ไงครับ ผลไม้พวกนี้พวกเราหยิบเล่นเอง ไม่ใช่ยายตุ่ม สายใจหน้าแดงขึ้นทันที ชาวบ้านเริ่มกระซิบกันว่าทำไมสายใจชอบพูดเรื่องไม่จริงแบบนี้นะ เรื่องเล็กๆของเด็กน้อยกลายเป็นเรื่องใหญ่เลย ยายของสายใจเดินมาอุ้มหลานแน่น หลานเอ๋ย วันนี้ยายหวังว่าหลานจะเข้าใจแล้วนะ ว่าการพูดเรื่องไม่จริงทำให้คนอื่นเดือดร้อน และคนรอบข้างอาจไม่ไว้ใจเรา สายใจน้ำตาคลอ เธอรู้สึกเสียใจมาก แล้ววิ่งไปขอโทษยายตุ่มทันที ยายตุ่มยิ้มบางๆ แล้วพูดว่า ยายไม่โกรธหลานหรอก แต่ขอให้จำไว้ว่าคำพูดมีพลังมากนะลูก หลังจากนั้นสายใจยังไปขอโทษเพื่อนๆ และเพื่อนบ้านที่ได้รับผลกระทบจากข่าวลือของเธอ ทุกคนให้อภัย แต่ก็เตือนสายใจอย่างจริงจัง ว่าครั้งต่อไปอย่าพูดอะไรที่ไม่รู้ความจริงอีกนะ สายใจ สายใจได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญว่า ความสนุกจากการพูดเรื่องนู่นนี่โดยไม่รู้ความจริง สามารถสร้างความเสียหายให้คนอื่น และทำให้เราเสียความน่าเชื่อถือ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา สายใจเริ่มคิดก่อนพูด และพยายามเลือกที่จะเล่าเรื่องดีๆ แทนที่จะพูดเรื่องที่ทำให้ใครเดือดร้อน
หลังจากเหตุการณ์ที่งานวัด สายใจกลับมาที่บ้านด้วยหัวใจหนักอึ้ง เธอนั่งเงียบๆบนเก้าอี้ไม้หน้าบ้าน ยายเดินมานั่งข้างๆ กอดหลานแน่น หลานเอ๋ย ยายพูดด้วยเสียงอ่อนโยน แต่เต็มไปด้วยความจริงจัง ยายเลี้ยงหลานมาตามใจมากเกินไป จนบางครั้งหลานไม่รู้ว่าคำพูดของเรามีทั้งคุณและโทษ สายใจน้ำตาคลอ เธอรู้สึกเสียใจอย่างมากกับเรื่องที่เกิดขึ้น หนู หนูไม่คิดว่าคำพูดของหนูจะทำให้ทุกคนเดือดร้อนขนาดนี้เลยยาย ยายยิ้มบางๆ กอดหลานแน่นขึ้น ยายเข้าใจว่าหลานยังเด็ก แต่ทุกเรื่องที่หลานพูดอาจทำให้เพื่อนบ้านเสียใจ หรือครอบครัวแตกแยกได้ คำพูดของคนมีพลังมากนะลูก สายใจพยักหน้า ด้วยความเข้าใจครั้งใหญ่ในใจ เช้าวันต่อมา สายใจตัดสินใจออกไปเยี่ยมชาวบ้าน ที่ได้รับผลกระทบจากคำพูดของเธอ เริ่มจากป้าแสง เธอไปยืนหน้าบ้านป้าแสง ป้าแสง หนูขอโทษจริงๆนะคะ ที่พูดเรื่องขนมของป้าแบบไม่คิด ป้าแสงยิ้มอ่อนๆ ไม่เป็นไรลูก ป้าให้อภัย แต่ขอให้จำไว้ว่า การพูดต้องคิดให้ดี ต่อมา สายใจไปหาลุงเพียรและป้าอ่อน ลุงป้า หนูขอโทษนะคะ ที่ทำให้บ้านของลุงป้าเกิดความเข้าใจผิด ลุงเพียรพยักหน้า ไม่เป็นไรหลาน แต่คราวหน้า อย่าพูดเรื่องคนอื่นโดยไม่รู้ความจริงนะ และสุดท้าย สายใจไปหายายตุ่ม ยายตุ่ม หนูขอโทษค่ะ หนูไม่ควรพูดแบบนั้น ยายตุ่มยิ้มให้สายใจ ยายให้อภัยหลานนะลูก แต่ขอให้จำไว้ว่าคำพูดของเราเป็นสิ่งมีค่า ใช้ในทางดี จะทำให้คนรักเรา และเคารพเรา สายใจน้ำตาคลออีกครั้ง แต่ครั้งนี้เป็นน้ำตาของความเข้าใจ จากวันนั้นเป็นต้นมา เธอพยายามเปลี่ยนตัวเอง สายใจเริ่มเลือกพูดแต่เรื่องดีๆ ช่วยเหลือคนรอบข้าง หากเห็นเพื่อนบ้านลำบาก เธอก็เข้าไปช่วย หากเห็นเพื่อนกำลังเศร้า เธอก็พูดให้กำลังใจ ชาวบ้านเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลง และกลับมาไว้ใจสายใจอีกครั้ง สายใจเรียนรู้ว่าคำพูดมีพลังมาก พูดให้ดีจะทำให้คนรักเรา พูดไม่ดี หรือพูดเรื่องไม่จริง จะทำให้คนรอบข้างเสียใจ และเราเสียความน่าเชื่อถือ สายใจเติบโตขึ้นเป็นเด็กสาวที่ช่างสังเกตและพูดเก่งเหมือนเดิม แต่คราวนี้เธอใช้คำพูดในทางที่ถูกต้องและช่วยเหลือผู้อื่น ทุกคนในหมู่บ้าน รักและไว้ใจสายใจอีกครั้ง และนี่ก็เป็นบทเรียนสำคัญของเด็กสาวช่างยุ ที่ได้เรียนรู้ว่าคำพูดมีค่า ต้องใช้ด้วยความระมัดระวังและความรักต่อผู้อื่น